ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้นะครับจะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ คาถาสองคำสั้นๆ ใช้เชิญบารมีหลวงปู่หมุนทิตสีโล ให้มาช่วยเราในยามตกทุกข์ได้ยาก เรื่องราวนี้เป็นความศรัทธา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ท่านผู้ฟัง ผู้เจริญในธรรมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ เปิดวิธีบูชาหลวงปู่หมุนทิตสีโล อยากให้ท่านสงเคราะห์เรื่องใด ให้ท่านภาวนาคาถานี้บ่อยๆ เพราะจะทำให้สำเร็จได้ในไม่ช้า เทพเจ้าของคนยาก คือสมญานามที่สาธุชนผู้ศรัทธา ใช้เรียกขานหลวงปู่หมุนทิตสีโล วัดบ้านจาน จังหวัดศรีสะเกษ สุดยอดพระเกจิอาจารย์ดัง แห่งแดนอีสานใต้ ผู้ลือนามด้วยพุทธาคม และเปี่ยมด้วยความเมตตา สงเคราะห์ช่วยเหลือญาติโยมมาโดยตลอด ทั้งวัตถุมงคลที่ท่านปลุกเสกก็ขลังยิ่งนัก เกิดประสบการณ์ต่อผู้บูชาอย่างหลากหลาย ทั้งทางด้านเมตตามหานิยม โชคลาภ แคล้วคลาด ส่วนมนต์คาถาต่างๆ ก็มีไม่น้อยเช่นกัน แม้ว่าท่านจะละสังขารไปแล้ว แต่สาธุชนผู้ศรัทธา ก็ยังมีความเชื่อ ว่าบารมีหลวงปู่หมุน จะช่วยเหลือสงเคราะห์ เมตตาในยามที่เราทุกข์ยาก สมกับสมญานามของท่านคือ เทพเจ้าของคนยาก ดังนั้นจึงเชื่อกันว่า หากปรารถนาให้ท่านเมตตา ช่วยเหลือเรื่องใดแล้ว ก็ให้สวดภาวนาคำอาราธนาหลวงปู่หมุน โดยให้ท่านผู้ฟัง ตั้งนะโมสามจบ ระลึกถึงหลวงปู่หมุนดังนี้ หลวงปู่หมุน ทิตะสีโล มะอะอุ หลวงปู่หมุน ทิตะสีโล อุอะมะ ซึ่งสวดทั้งหมด3จบ แล้วบอกกล่าวกับหลวงปู่ ในเรื่องที่ต้องการให้ท่านสงเคราะห์ช่วยเหลือ ภาวนา บอกท่านบ่อยๆ ความสำเร็จก็จะมาเยือน เมื่อสำเร็จผลก็ให้จัดสังฆทาน ถวายอุทิศไปให้ท่าน ส่วนคำขอนั้น ควรเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ และสามารถเกิดขึ้นได้ นอกจากนี้ยังมีฤกษ์ในการบูชาหลวงปู่หมุน ซึ่งปฏิบัติโดยทั่วไป อย่างที่ทราบกันดีในหมู่สาธุชน คือให้บูชาในวันพฤหัสบดี คือนำของถวายดังนี้ ธูป16 ดอก เทียนไข1คู่ ดอกไม้ขาว5คู่ หรือพวงมาลัย1พวง หมากพลู5คำ หรือ1แพ็ค เป๊ปซี่1ขวด ปลาดุกย่าง1หรือ2ตัว ข้าวเหนียวหรือข้าวหลาม หรือจะเป็นข้าวต้มมัดก็ได้ ผลไม้ทั่วไปตามที่จัดหาได้ อย่างไรก็ดี ผู้บูชาหลวงปู่หมุน ควรตั้งจิตสวดบูชา ด้วยความศรัทธาเคารพ มีจิตเป็นสมาธิขณะสวด เชื่อว่าบารมีของท่าน จะนำสิ่งที่ปรารถนามาให้ เป็นที่เชื่อกันว่า หลวงปู่หมุน ท่านสำเร็จวิชา สำเร็จธาตุสี่ มาจากสายสมเด็จลุน ซึ่งเป็นที่รู้กันว่า วิชาสายนี้ลึกลับ เกินปุถุชนคนธรรมดาจะเรียนได้สำเร็จ ผู้ที่จะเข้าถึงได้ ต้องเป็นผู้ที่มีบุญบารมีมาแล้ว นับชาติไม่ถ้วน เพราะการควบคุมธาตุสี่ได้นั้น ผู้ที่จะสามารถทำได้ ต้องสำเร็จจากตุตยาน เป็นบรรฐานในการทำ และจึงต้องมีความเชี่ยวชาญ ในเรื่องของกสิณจตุธาตุทั้งสี่ ได้แก่ ดิน น้ำ ลม และไฟอีกด้วย หลังจากนั้นท่านหลวงปู่ ก็ได้กลับมาจำพรรษาที่วัดบ้านจาน จนได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาส และพระอุปัชฌาย์ ได้สมณศักดิ์ เป็นพระครูชั้นประทวน ชื่อพระครูหมุนทิตะสีโล หลวงปู่ได้ปฏิบัติศาสนกิจ ตามที่ได้รับมอบหมายเป็นเวลาถึง 20 ปี จึงลาออกจากทุกตำแหน่ง ต้องการที่จะใช้ชีวิตที่เหลือ บำเพ็ญสมณธรรม ปฏิบัติพระวิปัสสนาอย่างเดียว ประมาณปี 2487 ในช่วงที่หลวงปู่อายุได้ 50 ปี ท่านได้เดินออกธุดงค์ บำเพ็ญเพียร อยู่ในป่าดงดิบแต่ผู้เดียว และในช่วงนี้เอง ที่ท่านหลวงปู่ ได้พบกับอาจารย์จ่อย และอาจารย์ขวัญ วัดบ้านหนองลุ่ม ในระหว่างที่หลวงปู่ธุดงค์ โดยบังเอิญ อาจารย์ทั้งสองจึงได้นิมนต์หลวงปู่โปรดญาติโยม ที่วัดป่าหนองลุ่ม หลังจากที่หลวงปู่หมุน ได้เดินธุดงค์แสวงหาธรรม อยู่หลายสิบปี ประมาณปี 2520 ท่านจึงได้กลับมา วัดบ้านจาน ซึ่งวัดบ้านจานในยามนั้นมีอายุกว่า 200 ปี อยู่ในสภาพทรุดโทรม ท่านจึงได้พัฒนาวัด สร้างอุโบสถขึ้นมา ด้วยหยาดเหงื่อและแรงจิต ทำให้อุโบสถเสร็จสมบูรณ์ในเวลาอันรวดเร็ว นอกจากนี้ ท่านยังได้ช่วยเหลือลูกศิษย์ อีกหลายวัด เช่น วัดบ้านหนองลุ่ม วัดบ้านหนองพึ่ง วัดซับลำใหญ่ และคณะศิษย์วัดสุทัศน์ ในการสร้างถาวรวัตถุของวัด จนเป็นที่มาของวัตถุมงคล ที่ได้รับความนิยมในรุ่นต่อๆมา ดังนั้น จึงไม่ใช่เรื่องแปลก ที่วัตถุมงคล และเครื่องรางของขลัง แทบทุกรุ่นที่ท่านจัดสร้างขึ้นมา จึงเป็นที่นิยม ในหมู่ลูกศิษย์ลูกหา ด้วยเชื่อในพลังแห่งบุญญาฤทธิ์ จิตอานุภาพของท่านหลวงปู่หมุน ทิตสีโล พระมหาเถราจารย์ผู้เรืองเวท ทรงวิทยาคุณเข้มขลัง ทรงเป็นผู้มากด้วยสติปัญญา ปัญญาพินิหารและเมตตาธรรม ประวัติหลวงปู่หมุน ทิตสีโล สกุลเดิมชื่อ ศรีสงคราม เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 5 ปีชวด พ.ศ. 2437 ณ บ้านจาน อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ บิดาชื่อดี มารดาชื่ออัว ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ 14 ปี ครอบครัวได้นำไปฝากไว้กับพระอาจารย์ศรีดา เจ้าอาวาสวัดบ้านจาน ผู้เป็นพระที่เชี่ยวชาญด้านกรรมฐาน และวิชาอาคมที่เกรงกล้า จนกระทั่งปี 2460 ทำการอุปสมบท โดยมีหลวงพ่อศรีดาเป็นพระอุปัชฌาย์ และหลวงพ่อเพ็งเป็นพระอนุสาวนาจารย์ โดยได้รับฉายาว่าทิติสีโล แปลว่า ผู้ตั้งมั่นในศีล หลังจากบวชแล้ว ได้จำพรรษาที่วัดบ้านจาน ได้ศึกษาเล่าเรียน อักษรไทย และอักษรขอม ฝึกกรรมฐานในหมวดสมณะ และวิปัสสนากรรมฐาน จากพระอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์ต่างๆในแถบนั้น เป็นเวลา 4 ปีเต็ม จากนั้นท่านมีความคิดว่า จะต้องแสวงหาบุญ และก็จะต้องสร้างคุณงามความดี แสวงหาครูบาอาจารย์อื่นๆ ที่ศึกษาคันธระและวิปัสสนาในชั้นที่สูงๆขึ้นไปอีก จึงออกธุดงค์ไปตามที่ต่างๆ และร่ำเรียนวิชาอาคม กับพระเถระชื่อดังหลายรูป เกือบทั่วประเทศ จนถึงประเทศลาว มาเลเซีย และอินโดนีเซีย ท่านก็ไปมาแล้ว ตลอดชีวิตแห่งการครองเพศบรรพชิต ก็ได้อุทิศตน ปฏิบัติตนตามแนวทางคำสอนของพระศาสนา อันพึงจะกระทำ สมกับฉายานามอันได้รับ ตอนครั้งอุปสมบทคือ ทิตะสีโล ซึ่งแปลว่า ผู้ตั้งมั่นในศีล สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอให้ท่านผู้ฟังในวันนี้ เป็นการเทิดเกียรติคุณ บุญบารมีของหลวงปู่หมุน ทิตสีโล ให้จารึกทั้งคุณงามความดี อีกทั้งบารมีแห่งความศักดิ์สิทธิ์ ของอานุภาพด้านภาวนาคาถา ข้าพเจ้าน้อมกราบคติธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุญบารมีของหลวงปู่หมุน ทิตสีโล ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดดีๆ ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูล และต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่ได้มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ